This is Offroad Trophy.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม AutoJamThailand.com Auto Weekend 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
กลับเข้าสู่ช่วงเบรกที่ 3 แล้วนะคะ เรายังอยู่กับภาพบันทึกการเดินทางจากคาราวาน Isuzu V-Cross Press Trip นั่นเองค่ะ เมื่อกี้เราไปชม zipline ไปชมอะไรมาแล้วเราก็จะเหลือคาเฟ่สวยๆแล้วก็ไปกินหมูกระทะ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องฮะต้องบอกว่าก็คล้ายๆบ้านเรานะที่ลาวโดยเฉพาะที่ลาวใต้เนี่ยก็มีเรียกว่าร้านคาเฟ่เก๋ๆนะแล้วก็มีเรียกว่าอาหารที่ก็คล้ายๆกับบ้านเราแหละ
ค่ะ อืม
หมูกระทะเขาเรียกซินดาด
อ
นะจะอร่อืยแค่ไหนแล้วก็มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามกันครับ
ม โอ้โหท้องร้องรอแล้วเนี่ย <laughs>
คุณผู้ชมครับเช้าวันที่ 2 ของการเดินทางบนแผ่นดินลาวนะครับที่เมืองปักซองคาราวาน Isuzu V-Cross Press Trip ลุยท้าโลกนะครับเราเดินทางมาที่นี่เลยครับร้านกาแฟ CC 1971 Cafe นะครับต้องบอกว่าเป็นร้านกาแฟ ที่มีความน่าสนใจนะครับเพราะที่นี่ก็เป็น เรียกว่าร้านกาแฟที่ยังหลงเหลือร่องรอยจากสงครามอินโดจีนนะครับเมื่อก่อนตึกดังกล่าวเคยเป็นสำนักงานของการไฟฟ้าเก่าของเมืองปักซองนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นร้านกาแฟนะครับคาเฟ่แห่งนี้เรียกว่าหลายคนบอกว่าถ้ามาที่เมืองปากซองแล้วไม่มานะถือว่ามาไม่ถึง จุดเด่นของร้าน CC 1971 แห่งนี้นะครับก็คือในเรื่องของตัวตึกที่เหมือนกับตึกร้างคุณผู้ชมครับอีกทั้งตามฝานะครับผนังของตัวร้านเนี่ยก็ยังมีร่องรอยกระสุนหลายชนิดคุณผู้ชมครับทั้งซากปืนใหญ่ซากลูกระเบิดก็เรียกว่าเป็นจุดขายเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับที่ใครมาก็ต้องแวะเวียนมา เยี่ยมชมมาถ่ายรูปกันอย่างคับคั่งทีเดียวครับ และนี่นะฮะก็คืออีกหนึ่ง prop นะฮะที่เรียกว่าเป็นร่องรอยของประวัติศาสตร์สงครามนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟครับ CC 1971 เรียกว่าเป็นคาเฟ่หรือว่าเป็นร้านกาแฟที่มีร่องรอยประวัติศาสตร์ของเมืองปากซองนะครับที่เรียกว่ามีความน่าสนใจเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดูกันครับ นี่ร้านกาแฟ ที่ปากซองนะครับ ได้ไหมเฮ้ยโอ้โห บรรยากาศ
เป็นอย่างไรกันบ้าง
จะเป็นอย่างไรก็ตามตามผมเลยครับคุณผู้ชมครับ
เคียร่าร้านกาแฟร้านนี้ชื่อร้าน
ชื่อ CC 1971 เลย
CC 1971
เมนก็คือเป็นร้านกาแฟที่เป็นโรงไฟฟ้าเก่า
อืม
นะคะแต่ว่าเพิ่นสร้างบ่เสร็จก็คือ เกินสงครามก็คือเพิ่นก็ได้หยุดไปประมาณ50กว่าปี
อืม 50 กว่าปี
แม่นะแต่ว่าตรงที่เพิ่นสร้างนี่ก็คือเขาไม่ได้ว่าสร้างปี 1971 นะคะแต่ว่าสร้างปีคศ
อืม
1965 แต่ว่า
อืม
ก็คือสร้างมาเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่เสร็จแล้วก็หยุดสร้างไปในปีคศ 1978 นะคะแต่ก็ยังบ่สำเร็จอยู่ดี
อืม อืม
ที่จริงควรจะสร้างด้วยแล้วก็ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยแต่ว่ามันโดนสงครามภายในนะคะแล้วก็โดนระเบิดต่างๆนะคะก็คือจะเป็นที่เห็นเป็นอย่างเงี้ยก็คือลูกกระสุนตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะคะแล้วก็จะมีชิ้นส่วนเครื่องบินที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ข้างหลังที่พี่ถ้าพี่เดินไปมันจะมีหลุมใหญ่ๆก็คือ
อืม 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 ครับ อืม
เป็นหลุมระเบิดที่ทิ้งลงมาแล้วก็คือเพื่อจะใส่ องค์การเนี้ยสำนักงานเนี้ยก็คือแต่ว่าไม่โดน
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวเพราะว่ายังคงแบบดั้งเดิม
ดั้งเดิมแล้วก็แบบเขาเรียกว่ามีร่องรอยประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไหม
แม แม่นไอ้ร่องรอยประวัติศาสตร์เพราะว่าปากสองก็ถือว่าเป็นหนึ่งเมืองที่โดนสงครามค่อนข้างจะเยอะแล้วก็
อืม
ประเทศลาวก็ถือว่าเป็นประเทศที่โดนระเบิดหนักที่สุดก็คือเห็นที่ไอ้ดูเนี่ยค่ะ8
อืมอืม
นาทีทุก5 นาทีก็คือจะมี
อืม
ทิ้งระเบิดตลอด
อันนี้คือสงคราม
ก็คือ สงครามอินโดจีนนะไอ้แม่นะก็คือจะทั้งทั่วประเทศลาวเลยที่ลาวโดนถล่มนะคะแล้วก็ของเราก็คือปากสองเนี่ยถือว่าหนัก
สงครามอินโดจีนโอเค อืม อืม อืมโอเคขอบคุณมากค่ะ
โดยขอบใจได้หลายไอ้โดย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากร้านกาแฟ CC 1971 Cafe นะครับที่เมืองปากซอง มาที่นี่ครับน้ำตกตาดแซพะนะครับเส้นทางในการเดินทางโหดใช้ได้เลยครับ ที่ตาดแซพะนะครับน้ำตกมหัศจรรย์แห่งลาวใต้น้ำตกแห่งนี้ถือว่าเป็น1ใน2ของน้ำตกในแขวงอัตตปือสปป.ลาวนะครับที่เรียกว่าน้อยคนจะรู้จักนะครับแต่กำลังเป็นที่กล่าวขานสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเส้นทางการเดินทางมาน้ำตกตาดแซพะครับต้องบอกว่าเป็นทางออฟโรดใช้ได้เลยครับเป็นทางลูกรังและเป็นเส้นทางที่ต้องบอกว่าถ้าหากฝนตกนะครับผ่านได้ยากลำบาก และก็ต้องใช้รถขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นครับ ซึ่งการเดินทางไปยังตาดแซพะน้ำตกมหัศจรรย์แห่งลาวใต้ในครั้งนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเส้นทาง ที่เหมาะสำหรับการพิสูจน์สมรรถนะของรถ Isuzu V-Cross ในตัว 4x4 Magic Eyes ที่ใช้ในการเดินทางครั้งนี้ สำหรับเครื่องยนต์ของ Isuzu 3.0 DDI Blue Power นะครับที่ประจำการในตัว Isuzu V-Cross นะครับกำลัง 190 แรงม้า และก็ระบบ Terrain Command นะครับที่เป็นสวิตช์การเปลี่ยนการขับเคลื่อนจาก 2 ล้อเป็น 4 ล้อ สามารถทำงานได้ฉับไวครับแม่นยำ แล้วก็เลือกการใช้งานได้เหมาะกับทุกสภาพถนนสำคัญก็คือสามารถให้สมรรถนะการลุยได้นะครับลุยน้ำได้สูงสุด 800 มิลลิเมตร ในตัวของ Isuzu V-Cross ยังมีเรียกว่าระบบ Electronic Diff Lock นะครับที่ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้าที่สำคัญต้องบอกว่ารถ Isuzu V-Cross นะฮะพาหนะของการเดินทางในทริปนี้เนี่ยเป็นรถเดิมๆนะครับจากโรงงานไม่ได้รับการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่บนเส้นทางที่ต้องบอกว่าสมบุกสมบัน สำหรับการเดินทางมาที่ตาดแซพะนะครับในการท่องเที่ยวแบบผจญภัยในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่า Isuzu V-Cross สามารถนำพาการเดินทางได้เป็นอย่างดี คุณผู้ชมครับความโดดเด่นอีกเรื่องนะครับของ Isuzu V-Cross ก็คือในเรื่องของระบบ ADAS ครับซึ่งเป็นระบบที่เรียกว่ามาพร้อมกับนวัตกรรมกล้องหน้าคู่ 3D นะครับรวมไปถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ACC ที่สำคัญคือมีฟังก์ชัน Stop and Go ที่ระบบจะทำหน้าที่ควบคุมความเร็วให้คงที่และช่วยควบคุมความเร็วเพื่อรักษาระยะ เรียกว่าเป็นระยะห่างที่ปลอดภัยโดยอัตโนมัตินะครับได้จนถึงรถคันหน้าหยุดนิ่งแล้วก็ทำให้การเดินทางไกลลุยๆในสไตล์แบบคาราวานในครั้งนี้เนี่ยสะดวกแล้วก็มีความมั่นใจในการควบคุมรถมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
คุณผู้ชมครับและด้านหลังผมนี่นะฮะก็คือน้ำตกแซพะที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของดินแดนลาวใต้นะครับต้องบอกว่ามาเห็นของจริงแล้วไม่ธรรมดาจริงๆครับสวยงามมากๆเลยครับ บรรยากาศ
คุณผู้ชมครับจากน้ำตกตาดแซพะนะครับน้ำตกมหัศจรรย์แห่งลาวใต้ผ่านทางหลวงชนบทผ่านทางด่วนพิเศษตัดใหม่สู่เมืองนะครับคณะคาราวานอีซูซุเพรสทริปของเรานะครับก็มาถึงเมืองปากเซที่เรียกว่าเป็นมนต์เสน่ห์แห่งลาวใต้ ปากเซคุณผู้ชมครับนอกจากจะเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งของประเทศลาวที่มีความสวยงามมากมายนะครับทั้งวัดโบราณสถานมรดกโลกแล้วก็สถานที่ทางธรรมชาติอีกหลายแห่งปากเซยังเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจกับแขวงจำปาสักและนับเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของลาวตอนใต้นะครับที่มีประชาชนหลากหลายชนชาติเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนี้อีกด้วยครับ มื้อเย็นของวันนี้คุณผู้ชมครับที่เมืองปากเซคาราวานของเรามากินเรียกว่าชิ้นดาดหรือว่าหมูกระทะครับ ก็เรียกว่าเป็นอาหารที่เรียกว่ากำลังฮิตติดลมบนของคนรักปิ้งย่างนะครับสำหรับเมืองปากเซครับ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มื้อแรกนะครับของคาราวานเราที่ปากเซนะครับนี่เลยครับมาร้านหมูกระทะครับบรรยากาศก็คล้ายๆกับบ้านเราครับที่เมืองไทยแต่ว่า ใช้ได้นะเดี๋ยวจะลองกินดูว่าอร่อยแค่ไหน
เป็นยังไงน้องมิสายต้องบอกว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่หรือว่า
หมูกระทะ
ที่หมูกระทะนะครับแล้วก็เส้นทางที่ไปนะที่ตาดแซพระต้องบอกว่า
น่าสนใจหมดเลย
โอ้ต้องบอกว่าเส้นทางไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นเส้นทางที่พี่เองก็มีโอกาสได้ทดสอบรถ Isuzu V-Cross แบบเต็มๆนะเดี๋ยวช่วงหน้าน้องมิสายคุณผู้ชมครับพี่ยังมีเรื่องราวของเรียกว่าเป็นจุดชมวิวนะครับที่เขาบอกว่าใครไปเมืองปากเซนะ
ค่ะ อืม อืม
ห้ามพลาดจุดนี้นะจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันครับ
This is Offroad Trophy.